แล้ง ท่วม แก้ได้ ถ้าร่วมใจทำตามกฎหมายว่าด้วยทรัพยากรน้ำ พระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พุทธศักราช 2561 คือกฎหมายว่าด้วยทรัพยากรน้ำฉบับแรกที่วางกรอบแนวทางให้ทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมกันบริหารจัดการทรัพยากรน้ำทั้งระบบด้วยความยุติธรรมและยั่งยืนครับ กฎหมายฉบับนี้กำหนดโครงสร้าง หน้าที่ และอำนาจที่ชัดเจนขององค์กรบริหารจัดการทรัพยากรน้ำ ทั้งองค์กรผู้ใช้น้ำ คณะกรรมการลุ่มน้ำ และคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ที่จะต้องทำงานประสานความร่วมมือกันเกี่ยวกับการจัดสรร การใช้ การพัฒนา การบริหารจัดการ การบำรุงรักษา การฟื้นฟู การอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ และสิทธิในน้ำ ให้เกิดความเป็นเอกภาพ ลดความซ้ำซ้อน ทั้งการดำเนินงานและงบประมาณ เพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพ นอกจากนี้กฎหมายยังกำหนดให้มีการจัดทำผังน้ำและรายการประกอบผังน้ำ เพื่อประกาศกำหนดผังน้ำในราชกิจจานุเบกษา และต้องทำแผนแม่บทการใช้ การพัฒนา การบริหารจัดการ การบำรุงรักษา การฟื้นฟู การอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำ แผนป้องกันและแก้ไขภาวะน้ำแล้ง แผนป้องกันและแก้ไขภาวะน้ำท่วม ที่สอดคล้องกับแผนแม่บทการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของชาติอีกด้วย เพียงทุกคนร่วมมือร่วมใจ บริหารจัดการน้ำตามกฎหมายว่าด้วยทรัพยากรน้ำร่วมกัน ไม่ว่าจะแล้งหรือท่วม เราก็สามารถแก้ไขไปด้วยกันได้ครับ